ด้วยความที่แบบเราตัวเล็กมากอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จะชอบแกล้งอะไรเงี้ย
อืม
คุณเราไม่ยอมชวนผมไปเล่นด้วย เพราะว่าผมจะได้เป็นคนปกป้องอย่านะอย่าอย่า
เดี๋ยวก่อน
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามายืน
ใจผมมันนิ่งแล้วแต่ตัวผมมันไม่นิ่งที่ basic มากเห็นป๊อปปี้จมน้ำอยู่แล้วก็เห็นเจมส์จมน้ำอยู่พี่จะช่วยใคร
สุ่มสี่สุ่มห้า สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมป๊อปปี้นะครับกับรายการสุ่มสี่สุ่มห้าซีซั่นสองครับผม ตบแค่นี้พอฮะไม่ต้องตบเยอะ รายการสุ่มๆที่จะพาแขกรับเชิญมาเดินดุ่มๆมาทำภารกิจฮาๆจนต้องร้องไห้ซีซั่นแรกกระแสตอบรับคือดีมากแต่มีแค่สองตอนเท่านั้นครับเน้นทำคลิปที่มีคุณภาพไงฮะคุณผู้ชมดังนั้นเรามาต่อความสนุกกับซีซั่นสองและแขกรับเชิญของเราสุดยอดมากเพราะเขาไม่ได้มาคนเดียวครับเขามาถึงสองคนมาเป็นคู่เลยเขาอยู่ข้างหลังผมแล้วไปพบกับเขาเลยครับเน็ตเจมส์ โอ้โหพอดรักกันไม่สนใจผมเลยเน็ตเจ
ผมมาพี่โอ้โหสวัสดีครับ
มส์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณไม่ฟังผมแนะนำตัวตอนต้นรายการเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยไม่ผมแบบมัวแต่คุยกับเขา
อ๋
โอ้
อยู่อะไรเงี้ย
ไม่สนใจคนรอบข้างเลยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับผม
ออ่ะ แนะนำตัว ได้ครับผมสวัสดีครับชื่อพี่ป๊อปปี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ป๊อปปี้อยู่นี่ครับป๊อปปี้อยู่นี่
อ่ะ สวัสดีครับเนทครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเจมส์สุภาพมงคลครับ
นี่วันนี้เรามามาทำอะไรที่นี่ครับทั้งสองท่าน
มาซื้อบ้านครับซื้อคอนโด
มาซื้ออะไรเราซื้อบ้านอะไรคอนโดนี่เราอยู่คอนโด
ซื้อคอนโดไงซื้อคอนโด
เราก็คือจะมาดูแต่ละห้อง
อ่า
อืม
ใช่เพราะได้ยินข่าวว่าที่นี่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยใช่ป่ะ
ทำการบ้านมานะเนี่ย
ฮะ
ใช่
ใครผมหมอหรือ
นี่ไงล่ะ
เอาไม่ใช่หมายถึงทำการบ้านคือแบบทำความรู้เกี่ยวกับที่นี่
พี่
ใช
เพราะว่าเราศึก่ษาก่อนที่จะมามาดูห้อง
ครับ
ใช่ครับผมเราอยากจะมาดูพื้นที่ส่วนกลางด้วย
อ
ใชื่
มแล้วนี้แหละครับอยากเสริมอะไรไหมฮะ
เนี่ย จริงๆจะบอกว่าเน็ตอะดูห้องไว้ห้องหนึ่งจะบอกเป็น สิบกว่าล้านเลย
โอ้โห
สิบกว่าล้านห้องเหรอหรือสิบกว่าล้านอะไร
อ้าวต้องไปดูคุณทำการบ้านมาปะ
เขาทำมาร่วมกันอยู่แล้วแต่อยากถามนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยคุณ
อ๋อแล้ว
ส่งทิ้งส่ง
จะมาซื้ออยู่คนเดียวหรือจะมาซื้ออยู่เป็นคู่
อยู่กับพี่ป๊อปปี้ด้วยได้ไหมอะ
อยู่กับผมให้ผมเป็นสุนัขในห้องอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ก็ต้องแบบ คือไม่รู้จะชวนใครเพราะทุกคนติดงานก็เลยชวนน้องเจมาดู
โอ
ใช่ครับผม
้ยน้องเจมส์เขาว่างสำหรับเราเสมออยู่แล้วเปล่า
ใช่ครับ
จริง
ใช่
ต้องบอกก่อนนะว่าเราอยู่ในล็อบบี้เป็นไงฮะ
ครับ อืม
ครับ
คุณมองไปที่บริเวณรอบๆสวยไหม
คือรู้สึกหรู
อ่
เออ
ใช่เป็น
า
private ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช
เอ ออ่ะแน่นอนเพราะตอนนี้เราอยู่กันที่
่
เอ็กซ์ ที พญาไทครับเป็นไลฟ์สไตล์คอนโดมิเนียมของแสนสิริเลยคุณผู้ชมมีการผสมผสานชีวิตเมืองเข้ากับความสงบร่มรื่นอย่างที่เราสองคนบอกเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณเน็ตคุณเจมส์ขอมีผมด้วยได้ไหม
คุณป๊อปปี้
ได้คุณป๊อปปี้
คุณป๊อปปี้ด้วยเพราะ
อ๋อ
ครับ
ว่าไลฟ์สไตล์สำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยถือว่าเหมาะมากเอ็กซ์
อืมอืม
ทีพญาไทเนี่ยอยู่ใกล้กับ บี ที เอส พญาไทเลยแล้วก็ที่สำคัญเดินทาง
ครับ
Airport Rail Link แค่นี้เองใกล้ๆแต่ผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ผมขับรถมาลงทางด่วนนิดเดียวก็ถึงแล้ว
ครับ
ง่ายมากแล้วแถวนี้นี่คือใจกลางเลยนะมีห้างมีสถานที่ร้านอาหารเยอะมากแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราพาทั้งสองคนเข้าสู่ช่วงแรกเลยดีไหมเป็นช่วงซุ่มซ่าบ
อืม ครับ เย้
เป็นช่วงสำคัญเลยเพราะว่าแฟนๆเนี่ยส่งคำถามเข้ามาเยอะมากและ
ครับ
อืม
อยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยตอบถามไปด้วยแล้วก็เดินดูคอนโดไปด้วยดีไหม
อ่า อ่าได้เลยครับพี่
ดีครับ
อ่ะงั้นพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ได้ครับผม
อ่ะถ้าพร้อมพักสักครู่ครับ
อ้าว
อ๋อไม่ไม่พักเหรอถ้าพร้อมก็ไปเลยครับ
อะไรนะตัดเข้ารายการเถอะ
เย้
มันสั่นจริงๆอ่ะมันไม่ได้มาจากสกอตอ่ะมันไม่ได้ ลองไปยืน
ใจผมมันนิ่งแล้วแต่ตัวผมมันไม่นิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเร็ววะทำไมมันเร็ววะเฮ้ยเป็นอุปกรณ์ที่แปลกว่ะเจ๋งว่ะ
มาออกกำลังกายได้เลยตรงเนี้ยครับ
เออเซลลูไลท์กระจุยแน่นอนตัวเนี้ย
ไปจริง
เอาล่ะตรงนี้คือพื้นที่โอเอซิสของคอนโดนี้เลยครับเขา
ครับ
ครับผม
เรียกว่า Tree Trunk Sanctuary
โอ
โอ้โห
้
สำเนียงแบบนี้จบนอกกันแน่
ไหนพูดซินักเรียนจ๊ะ
ครับผม
ที่ทางแชงชุย
ไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ผ่านเหรอ
ไหนลองฟังซิ
ที่ Trank Sanctuary
โอเคไม่ผ่านคู่ค่ะ
อ่า
เอาละ
ค่ะ
หยอกต้องบอกว่าโซนนี้
โอ้ละ
อืม
นะเป็นโซนที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเนี่ยมา hang out มาดื่มด่ำบรรยากาศเพราะว่ามันล้อมไปด้วยธรรมชาติแบบนี้รวมถึงเด็ก
อ๋อ อืม
ๆ หนู ๆครับก็
ครับ
ครับ
มีพื้นที่ playground ให้เล่นดูสิฮะมีของเล่นให้นั่งโอ้โหเรียกได้ว่าเรียนรู้จากธรรมชาติที่เกิดขึ้นตรงนี้พอพูดถึงความเป็นเด็กแล้วเนี่ยทั้งสองคนมีอดีตเป็นยังไงเรานี่แซ่บไหมหรือเราเป็นคนที่แบบเรียบร้อยตั้งใจเรียน
ครับผม ครับ ผมอ่ะเป็นเด็กกาฬสินธุ์พูดละ
ผมหมอผมผมเป็นคนกรุงเทพ
โอ้ต่อเต่ามาชัดขนาดนี้กรุงเทพ
อะไร
ต่อเต่า
เลย
ไม่เป็นคนกรุงเทพคนกรุงเทพครับผม
อ่าถ้าผมไปทำความรู้มาคุณเป็นคนโคราชนะที่อยากไหม
อ๋อไม่เป็นลูกครึ่งครับผมเป็นลูกครึ่ง
อ๋อเป็นลูกครึ่ง
ผมบอกแล้ว
ใช่
จริงผมก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันพ่อเป็นฝรั่งเศส
แม่ล่ะ
ใช่
เศษฝรั่งเฮ้ย
โอเคครับผมส่วนวีรกรรมวัยเด็กของผมนะ
มาดีกว่า โอเคขอโทษขอโทษเด็กๆคุณเป็นประมาณไหน
เด็กๆก็จะเป็นคนที่ขี้อาย
ขี้อาย
อืม
ใช่ชอบเก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัวแบบเล่นของเล่นคนเดียวหรือว่าอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่แบบเราตัวเล็กมากอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จะชอบแกล้งอะไรเงี้ย
อืม
คุณเราไม่ยอมชวนผมไปเล่นด้วยเพราะว่าผมจะได้เป็นคนปกป้องอย่านะอย่าอย่า
เดี๋ยวก่อน
เออถ้าเขาชวนคุณคุณจะขับรถจากโคราชมาหาน้องเลย
ตอนเด็กนะ
กากาสิ
อ๋อตอนเด็กอ่ะตอนเด็ก
ขี่จักรยานมาหา
อ๋อที่ยานมาหา
ใช่
อ๋อ
แล้วเราล่ะ
ใช่ครับผมอ่ะผมจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงแจ่มใสเหมือนหน้าตาเป็นหัวโจกของเพื่อน
กากัน
อุ้ยจริงเหรอคุณเป็น feel หัวหน้าแก๊งเหรอ
จริงแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบไปต่อยเตียนะไปเหมือนกับผู้นำที่แบบไปเล่นนี่กันเล่นนี่กันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เอ้ยคุณ
ใช่แถวบ้านผมมีตะมีต้นตะขบก็ไปปีนเก็บกับเพื่อนหรือว่าไอ้ลูกที่ตกๆแล้วก็เอามาล้างซุกซนมากเหมือนกับชอบเล่นดินเล่นทรายอย่างงี้คนหลุมดินลูกแก้ว
เออ
ใช่
โอ้โหนี่คุณก็ hardcore เหมือนกันนะเด็กๆคุณก็
ใช่เพราะว่า
เสือกินหมู
ซ่าเหมือนกัน
เออมันพูดอะไรอ่ะ
อ่าแบบอ่า
เออมัน
แบบว่า
หมากินหมูปุ๊บพอหมากินหมูได้ปุ๊บก็จะกลายเป็นเสือพอเราเป็นเสือปุ๊บอ่ะเราสามารถกินหมากับหมูได้
เสือกินหมาเสือกินหมู
โอเค ผมฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะช่วยแบบ
โอเค
เออช่วยพูดหน่อยนะครับ
พิมพ์ detail เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
เออ
เออ
เอาจริงเหรอพี่ไม่เคยเล่นกันเหรอใช่ต่อใช่
มาขึ้นซับตรงนี้ให้ นี่เป็นเรื่องราวของน้องๆทั้งสองคนนะครับ
ครับ อืม
ครับ
แต่เห็นว่ามีคนบางคนเนี่ยที่แบบมีประสบการณ์น่ากลัวกับสระว่ายน้ำเหรอ
อ๋อใช่ครับ
ยังไงยังไงเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะเป็นประสบการณ์ที่แบบเกือบเกือบตายเฉียดตายโอเค
อ่า อ่า
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวความน่ากลัวตรงนี้กับน้องเนนน้องเจมส์เลยครับ
ครับผม
ครับผม
ไปไปตรงนู้นเลยดีกว่า
ไปครับ สวยมากพี่
สวยมาก
นั่งได้ไหมครับนั่งได้ไหมครับนั่งได้ไหมครับ
นั่งได้เลยครับเชิญครับตรงนี้คือ Skylab Pool คุณผู้ชมซึ่งมีทั้งหมดสองสระด้วยกันเพราะเขามีสองตึกวิว
ครับ สวย
สวยมาก
แบบสุดยอดรอบเมืองมาว่ายน้ำตอนกลางวันก็จะเห็นวิวบรรยากาศหนึ่งตอนกลางคืนเปิดไฟ
ใช่ครับ
เออ
ก็เป็นอีก feel หนึ่งสวยมาก
สวยมาก
ปกติเห็นบอกเมื่อกี้เรื่องราวของความแบบกลัวน้ำมันเป็นยังไงฮะ
เออเล่า
ตอนเด็กๆอะครับคือเราได้ไปว่ายน้ำกับพ่อครั้งแรกก็คือไปว่ายคลองแล้วคลองน้ำมันจะแรงมาก
อ่า
พ่อก็อยากให้เราเล่นน้ำด้วย
ครับ
ก็จะผูกเชือกทั้งสองฝั่งไว้เพื่อที่ให้เราจับแล้วเรา
อย่างน้อยอย่างน้อยให้ปลอดภัย safe เราหน่อย
ใช่จู่ๆอ่ะไอ้ตัวที่แบบมันเป็นหมุดปักเชือกอ่ะ
อืม
อืม
หลุด แล้วก็คือถ้าเผื่อเราไหลไปตามน้ำโดยที่แบบเราไม่ได้จับเชือกอะไรเลยอ่ะเราจะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ที่แบบเขาปล่อยน้ำไปลงอีกเขื่อนหนึ่ง
อืม
ใช่พอก็คือแบบวิ่งวิ่ง
วิ่งมาช่วยไม่ได้ว่ายมาช่วยนะ
วิ่งตามมาลื่นลื่นเราก็แบบช่วยจับหินอะไรแถวนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อสุดท้ายคุณพ่อช่วยไว้ได้จนทำให้ทุกวันนี้กลัวน้ำแต่พอเห็นสระแบบนี้ยังกลัวอยู่ไหม
ดี ใช่น้ำ ใช่ ไม่กลัวเลยพี่จริงๆอ่ะอยากแบบลงไปตอนนี้เลย
อืม
โอ้ยจริงเหรอ
จริงชอบสระที่คนไม่ค่อยเยอะ
อืม
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันห่างจากตัวตึกด้วยเพราะว่าเคยเจอสระที่แบบมันอยู่กับใกล้ตึกมากแล้วเราก็กลัวว่าคนจะส่องมาดูอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อมันดู private ขึ้น
ใช
เอ่
พี่นี่ถือว่า
อเน็ตล่ะ
ครับ
เรามีแบบเหตุการณ์เฉียดตายอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบจำฝังใจไหม
จริงๆอ่ะตอนแรกก็ไม่มีหรอกพอน้องเจมส์เล่า
อ๋อพอเห็นเขามีเรามีบ้างเลย
ไม่ใช่คือจำจำได้ไม่จำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปุ๊บ
ได้ว่าตอนลูกเสือคือเข้าค่ายอย่างเงี้ยพี่
อยาก
เออ
ก็เล่นน้ำกันกับเพื่อนทุกคนเนี่ยคือเขาตั้งเป็นเขื่อนเหมือนกับเป็นก้อนหินวางไว้ให้น้ำไม่แรง
อ่า
อันนี้เหมือนกับมีเพื่อนคนคนหนึ่งอ่ะไปเล่นแล้วเขื่อนมันมันพัง
ไอหินมันมันหลุดออกมาเหรอเออ
เออหินมันพังแล้วน้ำก็แรงขึ้นอันนี้เหมือนกับเพื่อนก็เริ่มพัดกันไปไกลเหมือนกับเราก็ต้องช่วยกันแล้วผมก็คือหนึ่งในคนที่ช่วยขึ้นมาอย่างเงี้ย
เราเป็นคนช่วยเขาอ๋อแสดงว่านี่เป็นคนจมน้ำส่วนเราเป็นคนที่ช่วยอันนี้คือเล่าหรืออวดตอนนี้เลย
ใช่ ช่วยจริง ไม่ได้อวดแต่คือเล่าจริงๆเพราะว่าตอนที่น้องพูดถึงเขื่อนเราก็เอ้ยเออเรา
โอ้ย เฮ้ย
อ๋อเรื่องนี้มัน
เราก็เคยมีประสบการณ์ขึ้นมา
โอ้ยเห็นป๊อปปี้จมน้ำอยู่แล้วก็เห็นเจมส์จมน้ำอยู่พี่จะช่วยใคร
เจมส์ดิเจมส์ดิ
อ้าว นี่พี่ตายนะ
เมื่อกี้
เห็นพี่ป๊อปปี้เห็นพี่
ไม่พี่ป๊อปปี้น่าจะเอาตัวรอดได้เพราะพี่ป๊อปปี้เป็นนักมวย
นักมวยก็กลัวน้ำได้หนูเว้ย
อ๋อไม่มันก็พี่ป๊อปปี้น่าจะออกกำลังกายมากกว่าเจมส์ไงใช่
อ๋อก็น่าจะเอาตัวรอดได้
ใช่
อ่ะแล้วเราจะถอดเสื้อโชว์ซิกแพคก่อนที่แบบ
ตายก่อนพอดีเจมส์เจมส์
ไม่เดี๋ยว
ก็ได้
แป๊บนะเอาโทรศัพท์แป๊บนึงเจมส์
เออ
ไอเจมส์ไอเจมส์จมตายไป
เสื้อ แฮงอันนี้
เออ
ก่อนเลย
ตายแล้วพี่บ๊ายบายไม่อยู่แล้ว
ไม่ไม่เข้าเข้าเรื่องมาอย่างงี้เข้า
เอาเรื่องดีกว่าปะ
อ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องเลย
ไม่จะบอกว่าคือพอเห็นแล้วปุ๊บอะชอบเลยเพราะจริงๆเป็นคนชอบเล่นน้ำอยู่แล้วแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยสำคัญเลยใช่คอนเทนต์ได้แน่นอน
อืม ใช่ ถ้าสมมติตอนนี้เราอยู่ในน้ำเรา
อ๋อโพสยังไงเหรอ
อ่ะถ้าอยู่ใน
สองคนจะโพสท่าไหน
อ่าช่วยขึ้นแบบเป็นแบบเป็นกรอบสระ
อ่า
อา
อะไรเงี้
ขึ้นไปกรอบ
กอบตา
ยโอเคโอ
กรอบกรอบ
ตา
เคขึ้นเข้าสระอย่างเงี้ยก็เกาะอย่างเงี้ยอ๋อเกาะอย่างเงี้ยปั๊บ
แหมสั่งตัดต่อด้วย
อะไรเงี้ยมันก็ต้องอย่างเงี้ยเอ
เออต้องพิงอ๋อโอเค
อ โชว์วิวโชว์รูปเออ
อ่าอย่างที่บอกว่านี่คือโซน
ครับ
Skylab Pool นะครับ
อะไรพู
มีถึงสองสระด้วยกันสวยๆ แบบนี้เลยคุณผู้ชม ถ้าคุณมาซื้อคอนโดที่เนี่ยคุณจะได้แบบนี้ไปเลย
ครับ
แต่ยังไม่หมดฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนต่อไปดีไม่แพ้กัน
ครับ มีอีก
มีอีก นี่คือห้อง super living room ครับ ต้องบอกเลยว่าสุดมาก เฮ้ยทำไมคุณสองคนมายืนเล่นแทงพูลกันแล้วล่ะ
โอ้ยพี่ภูคือน่าเล่นมาก
โอ้
โซนนี้เป็นอีกหนึ่งโซนที่เอาไว้ต้อนรับเขาเรียกว่าเป็นโซนรับแขกส่วนกลางขนาดใหญ่ มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนี่อย่างนี้ฮะ โต๊ะพูล
ใช่ครับ
soccer table หรือจะเป็น lounge ตรงนี้ฮะที่คุณสามารถเข้ามานั่งสบายๆ เอาหนังส่งหนังสือมาอ่าน รวมถึงถ้าคุณจะมาแบบจัดงานวันเกิดอยากจัดงานปาร์ตี้ก็จอง
อ่า
จันปาเต้
ห้องได้ เพราะเขาจะมีบาร์ด้านหลังนี้ให้ด้วย และถ้าคุณเดินถัดไปอีกนิดนึงจะมี
ครับผม
Secret Theater เป็น feel แบบห้องดูหนัง
ห้องดูหนัง
สามารถที่จะมาแบบ private แบบนี้ได้เลยนะ
ปกติเล่นคู่กันอยู่แล้วป่ะ
นี่ฉายาเน็ตชี้ลงหลุมชี้หลุมไหนลงหลุมนั้น
นี่
เห็นไหม
เห็นไหม
เป็นไง
ผมบอกแล้วลงทุกหลุมจริงๆเรา
เป็นไง โอ้เล่นงี้ใครไม่มีใครกล้าเล่นด้วยเราบอกตรงการยิงลูกปฏิหารลูกนี้
ได้เต็มได้
ปัดลงปัดลงลง
โอ้ย
ไอ้นี่ก็อวย
เอ้ยเห็นไหมล่ะเลย
เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่อยากจะพูดเลยจริงๆ
โอ้โห
เพราะว่ามีมี
ผมไม่อยากจะโชว์ไม่อยากจะจับไม้เห็น
ใช่ใช่ผมว่าคุณสองคนไม่ได้ไม่น่าพูดด้วย
พูดว่าอะไร
จริงๆ
มีทริคตลอด
เออ จะต้องบอกว่าที่นี่เป็นห้องกิจกรรมจริงๆนะคุณมาก็มีโต๊ะด้านหลังด้วยเนี่ยอย่างที่บอก soccer table เดี๋ยวให้คุณไป
ยังไง
ลองไหมลองปะ
ดูภาพตอนเขาสนุกสนานกันดีกว่าครับไปไปดูเลย
อ่า
ก็พวกแบบวิจิตอลพวกแบบวิจิตอลเฮ้ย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 
เอาเอาไอ้เข้าไอ้เข้าลูกนึงมาเลย ไอ้เข้ามาเร็ว
อาเดียว
เย้
แหมสนุกขนาดนี้เดี๋ยวผมพาไปห้องต่อไปดีกว่า
ผมมีข้อส่งไปเหรอ
ห้องสนุกกว่านี้อีกห้องแห่งความรัก
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้องแห่งความลับ
อะไรอ่ะ หัวเหรอ
อะไรถูกแล้วถูกแล้วเราเตรียมมาแค่นี้อะ
อ๋อเหรอ โอ้ครับ
เออไปดูต่อเลยฮะห้องต่อไปครับ
ไปครับ ครับ
อ่ะตรงนี้ครับเป็นโซนอีกโซนหนึ่งนี่คือห้องแห่งความลับซึ่งเป็นไงเราเข้าไปในห้องว้าวไหม
ครับ โอ้จริงชอบมาก
อืม
เออ
ชอบห้องเหรอ
ใช่
ใช่ผมใช่ไงก็ใช่ไงก็ชอบห้องไง
อ่าเดี๋ยว อ่าใช่เราก็ไม่ได้ตกใจอะไรแต่ตาโตไว้ก่อน
เออ ใช่
ถ้าเปิดดูจากสัดส่วนอย่างเงี้ยคือเป็นห้องในฝันผมเลยนะมีห้องแยกอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นห้องที่แบบเอาไว้ไลฟ์หรือว่าเอาไว้เล่นเกมได้ส่วนไอ้ตรงนี้ก็เอาโต๊ะออกได้เราจะได้แบบมีแบบที่เก็บของจากแฟนๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าโอ้
อ
ใช่
โห่ดูสิ
า คือเดินเข้ามาเห็นเลยเป็นภาพมาเลยว่าอุ้ย
เออแบบมีตรงนี้
ห้องนี้ต้องได้
อ๋ออะไรนะต้องได้เป็นเจ้าของห้องนี้
<laughs> มันได้ feel เหมือนกับอยู่บ้านเลยด้วยความที่ผมเป็นคนเสื้อผ้าเยอะอยากทำ
เออ
walk in closet
อืมก็คือเป็นห้องแบบแต่งตัวที่แบบหรูๆไปเลย
ใช่ ใช่แล้วก็สไตล์ห้องก็จะทำใหม่เป็นเหมือนกับ modern แล้วก็ modern luxury ให้ความแบบโรแมนติก
เฮ
อ๋อ
เอ้ อ
ยอันนี้คือสำหรับคุณมองภาพว่าคุณอยู่คนเดียวนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายห้องนอนด้วยอ่าสมมุติว่าซื้อเป็นเจ้าของร่วมแบ่งห้องได้
ครับผม อ่า ครับ อืม
มีหลายห้องมีหลายแบบพูดถึงขนาดนี้แล้วอันนี้คือ
ครับ
ครับ
เป็นภาพที่เราจะเห็นห้องกันในอนาคตผมเลยอยากถามเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายในชีวิตหน่อยเป้าหมายระยะสั้นแล้วกัน
ครับ
เจมส์อยากจะทำธุรกิจของตัวเอง
อืม
อืม
ตึกหนึ่งมีสามชั้นด้านล่างเป็นคาเฟ่
เออ
ด้านที่สองเป็นแบบแบรนด์เสื้อผ้าชั้นบนสามคือเป็นร้านสัก
แสดงว่าชอบสักเหรอ
ผมอะไม่ได้ชอบสักเพราะว่าผมอะกลัวเจ็บใช่ไหมแต่ว่าผมอะรู้สึกว่ารอยสักของทุกคนที่อยู่บนร่างกายอะมันสวยการที่คนนึงมันจะสักได้อะ
อืม
เออ
มันจะต้องมีความหมายกับเขามากๆเขาถึงจะยอมให้มันอยู่กับเราไปจนวันตาย
วันนี้จะสักคำว่า เอ็กซ์ ที พญาไท
อ่
โอ้โห
เออ
า
ถ้าสามชั้นได้
เห็นคุณ
ครับ
โอ้สักยันทั้งตัว
เออ
สักพาดอกเลยผมอ่ะ
สักสักสักพาโลก
อ่ะแล้วเราล่ะมีไหม
ครับผมผมมีจริงๆแอบคล้ายน้องด้วยเป็นร้านที่แบบเป็นแถวเหมือนน้องอะแต่ว่าผมอะทำคาเฟ่ข้างล่างแต่ว่าข้างบนเป็นสตูดิโอแล้วข้างบนเป็นโฮสเทลให้ฝรั่งต่างชาติอาจจะแบบ
อืม
backpack backpack เอออะไรเงี้ยข้างบนอีกชั้นหนึงเป็น
backpack
rooftop เป็นเป็นบาร์มันน่าจะแบบครบวงจรดี
เออ
กะว่าแบบจะให้แบบใครที่ไปร้านคุณก็คือไม่ต้องออกไปไหนเลยเหมือนที่ เอ็กซ์ ที พญาไทปะ
ใช่แล้วครับผมมีครบ
อยู่ปุ๊บไม่ต้องออกไปไปไหนเลย
เออแล้วคุณชงเข้าได้สวยงามมาก
ผมก็รู้สึกว่ามันสามารถเป็นแบบนั้นจริง
จริงๆใช่ครับ
เออความสนใจในช่วงนี้ล่ะเราสนใจอะไรอยู่
ๆก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำเพลง
เออน้องน้องเจมส์เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะด้วยนะอันนี้พูดตรง
ใช่ โอ้ ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราชอบมาชอบมาตั้งแต่เด็กแต่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำมันจริงๆแค่รู้ตัวว่าชอบก็เริ่มแบบมีการไปศึกษาเกี่ยวกับการทำบีทอะไรแบบนี้เพิ่มอะไรเงี้ย
ครับ
ฮะเป็นไรอะ
หนูจะไปบ้วนน้ำลายเหรออะไร
มือเปียกหมดเลยเอาทิชชู่มาหน่อยดิ
ขอสักนิดได้ไหมหนูร้องให้ฟังสักนิดได้ไหมทั้งสองคนเลยป่ะ
หนึ่งสองสามอ่ะ
เปลี่ยนจากคำว่า friend เป็น feel แฟนได้ยัง สิ่งที่ฉันนั้นหวังเธอก็หวังใช่ไหม
อ้าวเน็ตร้องไม่ต้องร้องฮะ
ให้เธอพูดก่อน
ไม่ต้องร้องให้ให้เจมส์ร้องก่อน
พูดก่อน
อ๋อ
พูดสิ พูดสิ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เอาเหรอ
ก็อยู่ที่เธอตกลงไหม
ก็อยู่ ชอบ
เอาไม่มีท่อนผมเลยเหรอ
มีมีไงเดี๋ยวเขากำลังส่งให้คุณไง
เราแต่ฉันไม่ชอบ
อ๋อ
เป็นเพื่อน
เออ
เอ
เธอ
ประมาณนี้
อมาดังนั้นเราไปที่ช่วงต่อไปเลยครับกับช่วงส้มซี
เย้
ซึ่งเป็นการ relate มาฮะกับแสนสิริ
จาก
สิริอ
อ๋อ
เออสุ่มสี่โอ้โหมาภารกิจที่คุณจะต้องทำในวันนี้อยู่ในโหลนี้แล้วหยิบได้อะไรทำภารกิจนั้นครับ
่า โอ
ทำไม้
ยำกระหน่ำใจ
ทำอาหารเมนูยำกระหน่ำใจประสุ
ไม่แล้วใครทำกับข้าวเป็นไม่เป็นอ่ะ
จริงๆทำเป็นทั้งคู่เลยฮะ
ทางเราเป็นทั้งคู่ครับผมจริงจริง
เฮ้ยจริงเหรอ อ้าว
โอเค
งั้นฝีมือดีขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในช่วงสุ่มสี่คุณจะทำได้ดีแค่ไหนครับไปดูกันเลยครับวู้ ผมมาแล้วไปเก็บวัตถุดิบมาฝากพวกคุณทั้งสองคนนี่คือผักที่มาจากแสนสิริแบ็คยาร์ดครับใคร
ครับ โอ้โห อ่ะ
อ่า
ก็ตามที่ซื้อคอนโดหรือว่าซื้อบ้านที่เป็นโครงการของแสนสิริเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้ลูกบ้านเวลาจะทำอาหารทำอะไรก็สามารถลงไปเก็บได้
ครับ
ครับ
เพราะผักเขาสดมากแต่วัตถุดิบที่อยู่ตรงด้านหน้าเรานี้คือสิ่งที่พวกคุณจะเอาไปทำยำคุณก็ต้องทำหนึ่งเมนูคุณก็
อ่า
ครับ
ทำหนึ่งเมนูถูกไหมครับแล้ววันนี้คุณทำคนละยำ
ครับ
พี่ด่าผมปะเนี่ย
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าหมายถึงว่า
เฮ้ย
คนละเมนูคนที่เป็นยำ
เออคนคนละเมนูก็เลยรวมมาเป็นคนละยำ
อ๋อคนละย
เอาคนละสองยำได้ไหมครับ
เฮ้ยไปเล่นกับเขาหน่อยไป ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ co-kitchen ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไว้สำหรับเราทำอาหารเสร็จแล้วเราก็เอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะเหมือนกับว่าจัดปาร์ตี้สบายๆได้เลยนี่เป็นพื้นที่รับรองไว้สำหรับลูกค้าของแสนสิริด้วยก่อนอื่นผมจะให้คุณสองคนเป่ายิงฉุบเลือกวัตถุดิบชนะได้เลือกก่อนแล้วก็ไล่สลับไปอย่างนี้
อืม อืม อ่า โอเค
ำโอเค
อ่าโอเคครับปึ๊บเฮ้ย
ฮะอ่าผมเอาพริกก่อนเลยครับต้องมีพริก
อ่าโอเค พลิกพลิก
ผมมะนาว
อ่าอุ้ยตายแล้วขาดความเปรี้ยว
อุ้ย
ผมว่าอันนี้อันนี้คืออะไรซีอิ๊วป่ะครับซีอิ๊วหมูยอมาอุ้ยมาแล้วครับนี่หมูยอกับปูอัด
เอาละครับวัตถุดิบที่เน็ตเลือกมาทั้งหมดนะครับมีเห็ดหูหนูขาว
ครับ
พริกหยวก
พริกหยวกปูอัด
ซีอิ๊วขาวครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับแล้วก็พริกหวานครับผมแล้วก็มะนาวแล้วก็พริก
ส่วนของผมนะครับผมก็ได้เป็นเห็ดหูหนู
อ่า
วุ้นเส้นหมูยอ
อ่าน้ำปลา
อ่า น้ำปลา
แล้วก็มีน้ำส้มสายชู
พริกสับพริกสับ
ใช่พริกสับแล้วก็มีนี่ครับหัวอืมโอเค
พร้อมนะถ้าพร้อมแล้วไปลุยเลย ผมมีเวลาให้คุณทั้งหมดนะฮะสิบนาทีในการทำยำซึ่งเดี๋ยวผมจะให้คุณตั้งชื่อด้วยโอ้โหโอ้โหดูสิฮะความเซียนของแต่ละคนนะไม่ธรรมดานะบอกก่อนนะ
ครับ ใช่ครับ
เอาละครับผมมีภารกิจแทรกเข้ามาให้พวกคุณทั้งสองคนครับผมขอถามก่อนว่าวัตถุดิบตอนนี้ของพวกคุณขาดอะไรบ้าง
ครับ ผัดผักครับ
ขาดผักเหมือนกัน
แน่นอนครับผมมีผักมาให้ให้คุณเลือกระหว่างมือขวากับมือซ้ายใครเป็นคนเลือกก่อน
เป่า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 เลยเป่าเป่าแบบ
อ่ะไปใช่ไหม
ไปยิงฉุบนะไปยิงฉุบนะ
ชูชูชุบชูชูชุบผมเอาด้านฝั่งขวาผมก็ได้
ก็คือฝั่งขวาผมเหมือนกัน
ผมก็ต้องซ้ายไปครับ
ใช่ใช่ผมผมรู้ไงผมมองหน้าใช่เรามาดูกันนะว่าน้องเจมส์ได้อะไรเฮ้
ใช่ครับ ครับ
อ๋อ
มโอ้โหได้อะไรบ้างเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นผักชีใบเลื่อยอย่างเงี้ยเหมาะกับการทำยำมาก
นี่มาดูฝั่งซ้ายกันบ้าง
ใช่ครับผมครับ
ครับผมว้าวใบกะเพรา
นี่ กับโรสแมรี่เหมาะกับการทำยำไหม
ไม่
แต่เป็นเคสบังคับว่าคุณต้องใส่นะ
อ๋อได้ผมสามารถทำได้
คุณเลือกอะไรไปคุณต้องใส่ลงไปด้วยนะ
ได้ครับผม
อ่าโอเคผมระหว่างนี้ผมให้ทั้งสองคนนะคุณเอาตัวของคุณเนี่ยถอยไปยืนชิดท้ายครัวเลยเรามีภารกิจแทรกครับอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าขาดในตอนนี้มองเล็งๆของฝั่งตรงข้ามเอาไว้ผมจะให้เวลาคุณแค่สามวิในการที่วิ่งมาแล้วหยิบของเขาไปสามสองหนึ่งมา
อ่าฮะ อ่า เข้าใจผมมะนาว
โมอย่างเดียวนะอย่างเดียวนะ
โอเค
ของเจมส์คือเติมเต็มมาก
จริง
มะนาวคือขาดจริงคุณเอาน้ำปลาใช่ไหมฮะ
ผมมองว่ายำอยากใส่น้ำปลามันจะเพิ่มรสชาติมากกว่า
ใช่
เราดำเนินต่อฮะตอนนี้เราเหลือแค่ยี่สิบวินาทีท้ายฮะ
โอเคครับ
เรามีเกณฑ์การตัดสินนะบอกก่อนแต่ผมจะบอกตอนที่ผมเริ่มชิมแล้วนะเก้า
อีดอกเปรี้ยว
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
ครับ
เอาละครับผมเราเห็นหน้าค่าตาของเมนูของน้องๆเขาแล้วอยากทราบชื่อซะหน่อยหนึ่งถือแล้ว present เลยว่าเมนูของคุณเนี่ยชื่ออะไร
โอเค ยำของผมนะครับผมยำไม่ค่อยเด็ดแต่คนเด็ดครับ
เอ้ย
ผักออร์แกนิกจาก Backyard ครับ
โอ้ยเด็ดเด็ดเด็ดถัดมาของเรา
โอ้ย ชื่อเมนูนะ
อ่า
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่พ่อค้าอร่อยแน่นอนครับ
เออนี่พอๆกับเด็ดแล้วก็ใครเด็ดแล้วเมื่อกี้เลยอ่ะงั้นผมมาลองชิมของ
อ่ะ
เกมก่อนนะครับ
ครับผม
น่าจะเด็ดเริ่มจากเส้นก่อนนะครับ ไม่มีคำบรรยาย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
มาม่าบ้าง
อร่อยจนน้ำตาไหลไหล
โอเค ผมตัดสินแล้วครับรสชาติอาหารที่ถูกใจผมมากที่สุดระหว่างของเจมกับของเน็ตอร่อยกว่าคือ ของเจมครับ
อืม
อันนี้คือต้องบอกว่าใช้คำว่าอร่อยกว่าแต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมตอบเลยว่าไม่ หลักๆอร่อยเพราะหมูยอ แต่ของเน็ตอ่ะผมว่ามันจืดไปหน่อย
อืม
มันจืดแบบจืดเลยอ่ะอ่ะผมให้คุณลองหมดจานอ่ะคุณลองได้เลย อร่อยเหรอ
อร่อย
อ้าวคุณไม่ใช่คุณเข้าข้างคุณเน็ตนะ
คือผมชอบ
เออผมข้าวผมเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่จริงๆไม่จริงคือผมแบบเป็นคนชอบชอบกินจืดพี่เนยก็รู้ว่าผมชอบกินจืด
ที่ผมทำอาจจะไม่ทำให้พี่
อ่ะทำให้เจมส์กิน
เออคุณทำให้คุณเจมส์มั้ยเนี่ย
เพราะว่าเผ็ดน้อยด้วยแต่ผมว่าเอาไปซื้อกินเถอะ
ในเมื่อเราได้ผู้ชนะกับผู้แพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะไปช่วงต่อไปครับช่วงสุ่มเฮ ช่วงนี้เป็นช่วงของบทลงโทษผู้แพ้จะต้องกินของตัวเอง
ครับ
ให้หมดแต่ว่ากินไปแล้วก็ต้องสควอตไปด้วย
อ่าอ่าอ่า
อ่าเนี่ยมันมานั่งมายืนกินตรงหน้าเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าเลยเหรอ
เฮ้ยแต่ผมว่าได้มื้อเที่ยงแล้วนะ
จริงเหรอนี่เหรอ
จริง
คือผมว่ามันยังขาดแบบมันขาดเค็มขาดแบบความหวานด้วย
เอาจริงๆมาขาดไปเยอะเหมือนกัน
ไม่ผมว่าผมขาดอะไรปะ
อะไรนะ
ขาดปลาร้า
เอากินปลาร้าเป็นด้วยเหรอ
เป็นดิครับแซ่บ
เป็นกินเป็น
เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะเห็นภาพความอร่อยของน้องเน็ตที่กินเมนูสุดโปรดของเขานะครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้หนึ่งวันกับ เอ็กซ์ ที พญาไทเน็ตเจมส์
ครับผมก็จะบอกว่าสนุกมากเพราะว่าได้ทั้งการตอบคำถามภารกิจสนุกสนุกแล้วก็ happy มากที่ได้มาสถานที่คอนโด เอ็กซ์ ที พญาไทของแสนสิริครับผมบรรยากาศดีมากร่มรื่น สบายๆชอบรู้สึก relax ครับผม
แล้วเราล่ะครับเจมส์เป็นยังไงบ้าง
เห็นร่มรื่นสงบแบบนี้แต่อยากจะบอกว่าที่นี่อยู่ใจกลางเมือง
ใ
ใช่แล้วก็อยู่ใกล้กับ บี ที เอส พญาไทใกล้ห้างสรรพสินค้า
ครับ
โอ้โห
แล้วที่สำคัญมากๆเลยครับผมส่วนกลางตั้งแต่พี่ป๊อปปี้พาพวกเจมาดูมาเนี่ยมีทั้งโซนทำงานโซน hang out แล้วที่สำคัญมีโซนส่วนตัวด้วยทางแสนสิริก็คือดีไซน์มาเพื่อคนยุคใหม่จริงๆคืออยากเข้ามาอยู่นะพร้อมเข้าวันนี้ไหม
เฮ้ยพร้อมไหมครับที่นี่พร้อมไหม
พร้อมไหมครับพร้อมพร้อมเลย
เราสามคนโดนตกแล้วครับบอกเลยว่าพร้อมอยู่มากแต่ใครก็ตามนะที่มองหาคอนโด เอ็กซ์ ที พญาไทผมบอกเลยว่าติดต่อเข้ามาได้เลยครับรวมถึงไม่ว่าจะทั้งบ้านทาวน์โฮมคอนโดโครงการอื่นๆนะครับสามารถโทรมาเลยหนึ่งหกแปดห้าหรือกดเข้าไปครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แสนสิริ ดอท คอม มีโปรโมชั่นเพียบเข้าไปดูก่อนมีทั้งโครงการหลากหลายโครงการมีหลายทำเลที่คุณเลือกอยู่ใกล้ที่ไหนลองเข้าไปดูผมว่าดีจริงๆครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณสองคนฝากผลงานซะหน่อยนึงครับ
ก็ใครที่อยากจะดูผลงานย้อนหลังของพวกเราก็มีซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอานนท์นะครับผมซึ่ง on จบไปแล้วอะไรเงี้ยที่ช่องอ่ามันดี Channel ครับ
ครับผมแล้วก็ฝากซีรีส์ต่อไปของพวกเราด้วยนะครับผมพี่เจตคนกลางครับผมใกล้ถ่ายแล้วครับ
และนี่นะครับคือความสนุกจาก NetJames โอ้โหเรียกได้ว่าขอบคุณมากนะครับมาเป็นแขกรับเชิญของรายการเรานะรวมถึง อี พี หน้านะครับคุณจะได้เจอแขกรับเชิญคนไหนแต่ที่สำคัญกว่าคืออะไรคุณต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเรานะครับสุดท้ายนี้ให้เราทั้งสามคนพูดชื่อรายการไปพร้อมๆกันได้ไหมฮะหนึ่งสองสาม
สุ่มสี่สุ่มห้า
เจอกันครับบ๊ายบาย